อีก1 นาทีครับ Nonfarm จะประกาศตัวเลขนะครับ
คนอื่นยังไงไม่รู้ผมอะ50-50
<laughs> Sell ไหม sell ไหม sell sell ไหมตั้งแต่ตรงนั้นนะครับเรา
Sell ไป sell สอง
sell กันหนึ่งไม้นะครับทุกคน
เออมันขึ้นมาอย่างเงี้ย
เอา โธ่เอ้ยรอตั้งนานใช่ไหม
เนี่ยถ้าเข้าตรงนี้ได้เขียนแล้ว เนี่ย
ผมว่า 2,000 pip ได้
อาจจะฝั่ง sell follow ลงมา
มั้ง 2,000 pip ประมาณนั้นใครที่อยากจะมาเจอบรรยากาศที่เรียกว่าพลังงานไม่เหมือนกันเนาะนั่งอยู่บ้านกับนั่งเจอกันต้องมาที่
ประมาณนี้
center นะข่าวเพียบเลยแต่ว่าสิ่งที่เราจะมา concentrate กันก็คือ
อุ้ย
Nonfarm นะครับ
แรงแน่นอนวันนี้ผมบอกเลย
Retail sales ด้วยเหรอ Employment rate ด้วย
มาหมดเลยครับ มากองกันวันเดียวไหม
ลองไปดู GU หน่อยดิถ้า GU EU อ่ะวิ่งแรงอ่ะแปลว่าทองวันนี้ก็วิ่งแรงไปอีก
ตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยนะครับก็คือ 119,000 รายชื่อใช่ไหมครับครั้งนี้เนี่ยนะครับ คำว่า forecast เนี่ยนะครับคือเขาคาดการณ์ว่ามันจะต่ำลงครึ่งหนึ่งนะ
เยอะไหมต่ำลงครึ่งหนึ่งรายชื่อน้อยลงครึ่งหนึ่งแปลว่าเศรษฐกิจดีไหมครับ
ดีเขาไม่ทำงานกันแล้วไงอยู่บ้าน
<laughs> คนว่างานน้อย
มี
อยู่บ้านไงแบบไม่ต้องทำงานไงนอนตีโมง
อยู่บ้าน
ไม่มันคนว่างงานมันต้องเยอะดิเศรษฐกิจถึงจะดีแปลว่าคนว่างงานจะเหลือแค่51,000
มีคุ้มด้วยนะ
คน เศรษฐกิจน่าจะวิกฤต
เขาคาดการณ์ว่ามันจะลดเยอะพอสมควรนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกราฟกันบ้างวิเคราะห์กราฟในแต่ละ time frame ในแต่ละ time frame เป็นยังไงบ้าง day หนึ่งคุณอ้อยคิดว่ายังไงบ้าง day นะครับ
Day หนึ่งติดแนว
มีแนวสำคัญไหม
วัน นี้มีแปลกๆว่าอาจจะลง
นี่
อาจจะถ้าดูแค่
อาจจะ
day แบบดูแค่ day นะ เพราะว่าสัญญาณของแท่งเมื่อวานนะครับ มันทำท่าว่าจะทะลุแนวต้านฝั่งซ้ายของตัวเองขึ้นไป
คือตรงนี้
ใช่ แต่สุดท้ายเนี่ยราคาไปไม่ได้ แล้วก็กดมา 2 วันแล้ว วันนี้น่าจะขึ้นไปรับ
ครับ
ถ้าพูดถึงฝั่ง sell นะ อันนี้แค่ time frame เดียวนะแปลว่า day เนี่ยอ่านว่าลง
มองว่าลง
ใช่ ก็เหมือนกับเขียวนะ doji แท่งนึงอ่ะ ถ้าเป็นแดงนี่คือสัญญาณกลับตัวเลย
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ถ้าเป็น day นะ
ก็คือจากที่เขา กลับตัวจากแนวรับขึ้นไป
ใช่ ก็คืออยู่ขอบบนของเทรนพอดีแปลว่ามีจังหวะที่อาจจะย่อลงมาได้ด้านล่าง
ฮะ อยู่ขอบบนของเทรนด้วย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ ชนต้าน high แรก high เดิม high สูงสุดครั้งแรกมีโอกาสย่อทีนี้เราจะ เล่น drop time frame H1 เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวผมเอาเส้นแบ่งวันออกก่อนโทษที H1 มองยังไงบ้าง
บอกไม่ได้ครับคือที่ผมบอกว่าบอกไม่ได้เนี่ยมันมี2 pattern แรกเนี่ยทุกครั้งที่มัน sideway แล้วเบรกพอเบรกเสร็จเนี่ยมันจะ
ครับ
sideway และยกฐานซึ่งตอนนี้มันยกฐานแต่มันดันไปเข้าอีก pattern หนึ่ง
ไม่ใช่อะไรพี่
สามภูเขาฝั่งลงก็คือ
ขาลงใช่ไหม
จากจุดสูงสุดใช่
อย่างนี้ใช่ไหมภูเขาแรกตรงนี้
ภูเขาแรกตรงนี้1
ภูเขาสองตรงนี้
ใช่2
ฮะ
แล้วเนี่ยตอนนี้มันต้องรอว่า3เนี่ยมันจะทะลุนี่ไหม
สามคือตรงนี้
ถ้าทะลุ2เนี่ย
ครับ
ผมว่ามันกลับขึ้น ถ้ามันเคารพ2แล้วค่อยๆย้อยลงอ่ะผมว่ามันลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมตอนนี้ H1 เป็นยังไงคือผมตอบไม่ได้เลย
ครับ
เพราะมันอยู่ตรงกลางต้องรออาจจะรอข่าว Nonfarm อะไรเงี้ยนะครับ
มองเหมือนกันตอบยากเพราะว่ามัน sideway มันอาจจะ อย่างนี้ก็ได้หรือถ้ามันเป็น3ภูเขาเหมือนที่โค้ชทีบอกแล้วมันบวกกับ day ที่มันอยู่ตรงต้านสำคัญด้วยมันก็อาจจะอย่างนี้ก็ได้
ตบลงได้
กลับลงแรงด้วย ก็ได้เหมือนกัน sell 60 buy 40ไหมหรือว่า sell 70 buy 30
คนอื่นยังไงไม่รู้ผมอะ50-50
<laughs>
เพราะว่าจากข้างบนอะมันลงมาเนี่ยก็คือมันก็ย่อมาลึกอยู่นะ
5,000 pip นะ 5,000 pip นะ
คือถ้าเกิดว่าเขาอะไม่ได้ลงแบบไม่ได้ซอยลงแบบเนี้ยแล้วดันเด้งขึ้นแบบเนี้ยผมจะเชื่อว่าลงแน่นอนเพราะปกติซอยลงแบบเนี้ยมันจะเท
อืม อ่า น่าจะ ลงยาว
แต่คราวเนี้ยพอซอยลงเสร็จเอ้า
ไม่ลง
มันมีแท่งกลืนกินมาแท่งหนึ่งตอนเนี้ย
อ่า
ผมก็เลยไม่รู้เลยไง
อ่าฮะ
ว่าไอ้มันลงได้เท่านี้อะไรเงี้ย
ครับ
กลัวจะเกิดภาพนี้ก็คือโป๊ะ ขึ้นมา
ไหลหัวไหลเหรอ
แล้วก็เบรกก่อนนะ
อ่า
break buy ขึ้นมาเนี่ย
ย่อใช่ไหม
อาจจะตบลงฝั่ง sell ลงมาแล้วก็ย่อกลับมาหาค่อยขึ้นไปอีกทีนึง
ก็คือเป็นสัญญาณกับตัวตรงแนวรับก็มีโอกาส
หรือไม่ก็ sideway ออกข้างไปเลยอะไรเงี้ย
ถ้าวันนี้นะมันขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหม แล้วมันชูดหมดอะลงอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะยัง
เข้าตรงไหนอะ
เข้าตรงที่มันชูด
เนี่ยข้างล่าง
คือถ้ามันปื๊ดไปใช่ไหมแล้วมันลงหมดคือผมห่วงแค่ระยะมันจะเท่าไหร่แค่นั้นเองเพราะว่า Nonfarm เนี่ยต้องบอกว่าพอเป็นกราฟปีนี้มันค่อนข้างต้องเผื่อพอสมควร
เล่นแบบนี้ก็ได้ครับก็คือ M15 จบแท่งอ่ะ
M15 เป็นยังไงเนี่ย
แต่ถ้าไม่มีข่าว
บาย
buy แบบตามเทคนิคอ่ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูเฉลยกันครับถ้าเขาขึ้นจากจุดนี้เนี่ย
<laughs> อืม
ถ้าขึ้นเลยนะแปลว่าเราจะยัง buy ไม่ได้เราจะต้องรอให้กราฟย่อก่อนแล้วเราค่อย
ครับ
follow buy ที
ใช่ใช่
อาจจะอย่างนี้
ก็จะกลายเป็นภาพหัวขวาตรงนี้พอดี
ไหลหัว
แต่ว่าถ้าเขา
ไม่แต่เราวิเคราะห์แบบนี้ไม่ได้อันนี้มัน H1 ไง
อ๋อใช่
เราต้องไปคุยเรื่องนี้กันตรง
ขอ M15
M15
โอเค
M15
ใช่
ก็จะมีต้านเล็กๆอยู่ตรงนี้
ถ้าถอดไส้กลับ
ก็ มีพื้นที่อยู่นะ
อาจจะฝั่ง sell follow ลงมา
ผมว่า 2,000 pip ได้ มั้ง 2,000 pip ประมาณนี้
ประมาณนี้
คุณไหมมีใครคุ้นไหมนะครับในที่ผมสอนซูมเรื่อง price action
ผมเฉลยแล้วเนี่ยผมชี้ให้ขนาดนี้
เนี่ยทั้งก้อนเลยเนี่ย
คือหมายความว่าแรงขายเนี่ยลงมาถึงราคานี้ปึ้งมีแรงซื้อเข้า
แรงด้วย
แล้วก็มีคนขายอีกแรงซื้อเข้าแล้วก็มีคนขาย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 จนสุดท้ายอ่ะมันหมดคนขายครับมันเหลือแต่คนซื้อมันก็เลยโดดขึ้นมามันก็เลยมีโอกาสที่จะกลับตัวแต่สุดท้ายอ่ะมันไม่หลุดราคาแปลว่ามันมีคนอ่ะ รอซื้อตรงเนี้ยเยอะมันออกมาแบบเนี้ยมันก็หมายความว่าแรงซื้อชนะแปลว่าถ้าจะเซลล์อีกครั้งหนึ่งเนี่ย อาจจะต้องหลุดโซนนี้พอถ้าหลุดโซนเนี้ยมันเหมือนกับว่าคนที่ล็อกราคาตรงนี้ไว้แล้วอะไม่อยู่แล้วล็อกไม่ไหวมันก็จะเทเลยแต่ถ้าเป็นโซนบนเราก็ต้องไปดูตามแนวรับต้านต่อไปคือมันเกิดขึ้นได้นะครับ อีก8นาทีครับอีก8นาทีนะครับไม่นานเกินรอ
ถ้าต่ำกว่าคาดการณ์มันจะกลายเป็นสีแดง
ก็แปลว่าเศรษฐกิจเขาดีเพราะว่าคนว่างงานน้อยลง
อีก1นาทีครับ Nonfarm จะประกาศตัวเลขนะครับอีก10วินาทีครับ
มาครับ pending ละ pending ละ
4 3 2 1 pending ครับ
คุณดูใน time frame M15 ได้ไหม
ดันดัน
ดันขึ้น
ดันครับ
ดัน ใจเย็นนะ
อุ้ย
ครับ
แต่ดันไม่แรง
ดันไม่แรง
padding ยังไม่เสร็จแน่เลย
และ400 pip นะครับ
จริงๆมัน
สูงกว่าคาดการณ์ครับสูงกว่าคาดการณ์ตัวเลขออกมาเป็นสีเขียวนะครับสูงกว่าคาดการณ์นะครับประมาณหมื่นกว่ารายชื่อแต่ต่ำกว่าครั้งที่แล้วนะครับเอาละพาผมงงเรื่องนี้
เหมือนไม่ค่อยดีนะ เขาคาดการณ์ว่ามันจะลดลงครึ่งหนึ่ง
โอ
แต่ลด้ลงแหละแต่ไม่ถึงครึ่ง ก็แปลว่าไม่ดีเพราะสถานการณ์บ้านเขาตอนนี้มันไม่ดีอยู่แล้ว รอดูว่าจะเข้าได้ตรงไหน
มันไม่ มีโซนแรกครับมีด่านแรกนะครับด่านแรกคือราคาประมาณ317นะครับต้านแรก317ครับก็รอนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วง wait and see นะครับ รอ เฮ้ยเริ่มมี volume ว่ะไปหรือเปล่า
ไม่นะ
ก็รอมันเล่นตามเส้นเหรอ
ไม่ค่อยสวยอะถ้ามันย่อลงมาถึงที่คุณเข้าที่คุณบอกอะแรงมันหมดอะ
โอ้ย
ข้างๆอะ
day สวยมากเลยตอนนี้ day อย่างสวยเลยแต่ time frame อื่นแม่งอย่างสูงเลย
คือแต่
จังหวะนี้มันจะมีเสียงในหัวเกิดขึ้น หนึ่งก็คือบอกเราให้ buy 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 กดตัวนี้ผมกดบ้างเรียบร้อย
ถ้าเข้าตรงเนี้ยพักตรงนี้เท่าไหร่
ห้าอุ้ย
เออเนี่ย500เนี่ยเข้าได้
ได้เอา
ชัวร์นะครับผมกดแล้วนะครับเรา sell กันหนึ่งไม้นะครับทุกคน sell ไหม sell ไหม sell ไหมตั้งแต่ตรงนั้นอ่ะ
เออมันขึ้นมาอย่างเงี้ย
เอา โธ่เอ้ยรอตั้งนานใช่ไหม
เนี่ยถ้าเข้าตรงนี้ได้เก็บแล้ว เนี่ย
ทำตามแผนเลยครับเฮ้ยนี่ไงโถ
เอ้ ย
นี่ไงโถเอ้ย
เอ้ยฮัลโหล
เอาละครับออเดอร์นี้เราก็ win ครับ ออเดอร์นี้ win ครับ ใครที่อยากจะมาเจอบรรยากาศที่เรียกว่าพลังงานไม่เหมือนกันเนาะนั่งอยู่บ้านกับนั่งเจอกันต้องมาที่ center นะครับ